เปิดเปิดได้เปิดได้
น้อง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 
อ่ะสู้กันเลย โอเค น่ารักทั้งคู่เลย อ่า
โอเค
ดูดิ เป็นไงพัดลมเย็นไหมคะลูกรีวิวให้ฟังหน่อย
เอาปอกกดเปิดพัดลมกันนะ
ไหนพัดลมเป็นไง เย็นเย็นไหมคะลูก
เย็นไหม
ไหนเย็นไหมยูจังเย็นไหม ต้องต้องคนต้องคนที่ใช้เป็นเท่านั้นถึงจะกดเป็นใช่ไหม มันมีปุ่มกดที่ไหน
เอาเปา
ไหนชี้ให้ดูหน่อย ปุ่มกด อ๋อ ปุ่มกดอยู่ตรงนี้
โอ้ชอบถ่ายคลิป
เออเอาฟางเย็นไหมเอาฟางฟางเย็นไหม
เย็นค่ะ
มันมีหลายระดับนะเอาฟางลองกดให้ดูหน่อย
สามระดับเลย
ความแรงเป็นไง
เย็นก็
นี่ เออ น่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ เย็นจิ๋วใช่ไหม ถ้าไม่ตากแอร์จะเย็นไหม ตอนนี้เราเปิดแอร์ไง
ป้าก็ไปปรับแอบมันมันก็มันก็กังยัง
ฮะ อ๋อมันจะตังดังอ๋อโอเคโอเค
ไม่ม่วงมันก็ใหญ่ลงมาป้า
ฉันอ่านคลิปอยู่นะเนี่ย ได้คลิปตอนดังด้วย
ป้ายังม่วงมันก็ใหญ่ลงมาเอาวันนี้มาเป่าเองไม่ต้องใกล้ประกลมใหญ่ด้วย
อ๋อ อ๋อ
เอาอันนี้ไปเป่าเองยังเอาประกาศว่ากลม
อืม คุณสมบัติก็คือ มันทำให้ไม่ตันดัง เออ ก็ดีนะ มันปรับได้ด้วย พี่พี่ฟางบอกว่าความเย็นดีไหม
นี่ค่ะ
ดี
จิ๋วแต่เจ๋ว
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบให้ เก้าเลยกัน
อ่ะยูจังเต็มสิบให้เท่าไหร่ เกินร้อยละปังนี่คนถ้าหาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้เท่าไหร่เต็มสิบ
หนึ่ง
ให้หนึ่ง
สอง
สอง อ่ะ
สาม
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 ให้ให้สาม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ว่าระดับมันมีสามป้าหมายถึงว่า ถ้าโดยรวมคุณภาพโดยรวมเนี่ย เต็มสิบ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบอ่ะ ให้กี่คะแนน
สาม
เมื่อ